รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการแสงแห่งปณิธานกับดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญค่ะ ความพอเพียงที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ชุมชนชุมชนหนึ่ง สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข นั่นก็คือที่ชุมชนบ้านตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ชุมชนแห่งนี้อยู่ได้ด้วยการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ จนในวันนี้สามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตนเอง และมีความสุขทุกครัวเรือนติดตามชมได้ค่ะ ชุมชนบ้านตะเคียนเตี้ย หมู่บ้านที่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิม มีวิถีชุมชนดำเนินมาอย่างเรียบง่าย มีสวนมะพร้าวที่เป็นการทำเกษตรแบบดั้งเดิม เป็นแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาต่อยอด สร้างสรรค์เป็นกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม โดยมีมะพร้าวเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน ไปจนถึงการดำเนินชีวิตของชุมชนวิถีไทย ที่ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการดำรงชีวิต และใช้ภูมิปัญญาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวได้หลากหลาย เช่นเดียวกับรูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวในชุมชนที่น่าสนใจ
ต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ พี่ก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดเนาะแล้วก็มีแม่เนี่ยค่ะเป็นคนที่ทำให้เราเห็นมาตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็ต่อมาพอเรามาทำเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน เราก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เนี่ยค่ะ โดยการที่พาเยี่ยมชมสวน พืชสมุนไพรสวนผักสวนไผ่หลังบ้านของเราซึ่งเป็นสวนแค่เล็กๆทำแค่เราปลูกไว้สำหรับกินเองในครอบครัวนะคะพอปลูกมากเยอะหน่อยก็แจกเสร็จแล้วก็ขาย พอเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะจุดนี้มันเลยกลายเป็นว่า คนที่มาเยี่ยมชมเป็นไม่ว่าจะเป็นคณะศึกษาดูงาน มาเรียนรู้ในกลุ่มที่เป็นบ้านเราเล็กๆเนี่ยค่ะ ว่าบ้านเรากินอะไรปลูกอะไรนะคะสามารถนำวิธีการแบบนี้ เอาไปเป็นตัวอย่าง ให้กับเขาได้มา เป็นแนวทางในการนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะให้กับคนในชุมชนให้กับตัวเองนะคะรวมถึงว่า รายได้ต่างๆนะเริ่มกลับมา ขยายในชุมชนด้วย พอเรามาทำเอาท่องเที่ยวมาทำปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าชาวบ้านเริ่มลุกขึ้นมาจัดการตนเองแล้วก็เกิดความยั่งยืนโดยนำเอาวัตถุดิบในชุมชนไม่ว่าอาชีพของเขาจะเป็นชาวสวนมะพร้าวนะคะหรือว่าขนมหรือว่าอาหารเนี่ยค่ะเขาก็ทำตามกำลังของตัวเอง คนเดียวทำไม่พอก็ชวนเพื่อนมาร่วมทำด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นว่าพอเรามาทำในเรื่องท่องเที่ยวแล้วก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเนี่ยทำแค่พอดีพอประมาณ แล้วเราก็สามารถมีความสุข กับสิ่งที่เราทำได้ทุกวัน ถ้าทำมากเกินไปเราก็จะทำไม่ไหวก็จะเหนื่อยก็จะล้าแล้วก็จะหยุดทำไป แต่ที่นี่เราเน้นความพอเพียงก็เลยทำให้เราค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนเป็นที่รู้จัก ของคนทั่วไปแล้วก็หน่วยงานก็ช่วยมาส่งเสริมค่ะ ชุมชนตะเคียนเตี้ยดิฉันขอเชียร์ว่าโกเก อยู่ติดถนนมอเตอร์เวย์ช่างโอเคมาสบายชุมชนตะเคียนเตี้ยบางละมุงพวกเราก็มุ่งพัฒนา ให้มีความเจริญก้าวหน้าแบบพึ่งพากันไป เรามีลานวัฒนธรรมที่สร้างกิจกรรมในเชิงลึก กระตุ้นความรู้สึกให้สำนึกวิถีไทย เราไม่เปลี่ยนแปลงชอบอยู่กับแหล่งธรรมชาติเราร่วมกันกำหนดบทบาทรักษาธรรมชาติของเราไว้ ตะเคียนเตี้ยเราน่าอยู่ ขอเชิญมาดูเข้ามาชมเราอยู่แบบอัตลักษณ์นิยมแสนพิรมสุขกายท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเราก้าวตามวิถีไทย ท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเราก้าวตามวิถีไทย
เมื่อเริ่มต้นจากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน สู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยว ที่ไม่ลืมวิถีชีวิตของการเป็นเกษตรกรชาวสวนมะพร้าว ที่ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บเกี่ยวและเรียนรู้วิถีดั้งเดิม และได้สร้างสรรค์ผสมผสานวัฒนธรรมอันหลากหลาย ทั้งอาหารการกินและการท่องเที่ยว สัมผัสมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่ จากการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
วิธีการที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นต้นแบบ โดยการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ใช้บ้านของเรา ใช้วิธีการจัดการของเรา ใช้สวนผักเล็กๆของเราเนี่ยเป็นตัวอย่าง ให้กับบุคคลภายนอกได้มาเรียนรู้ เสร็จแล้วการส่งต่อให้กับคนในชุมชนของเราก็คือให้พวกเขาเหล่านั้นนะคะมาร่วมทำกิจกรรม มารับรู้ว่าบ้านเรามีอะไรดี แล้วก็มาร่วมสืบสานส่งเสริมสนับสนุน ทำต่อยอดจากเราไป เพราะว่าตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับเราก็คงจะอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเราตายไปทุกอย่างก็หายไป เราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยอนุรักษ์ แล้วก็ส่งต่อให้สู่รุ่นลูกหลานของเราได้มารับรู้ แม้ว่าช่วงนี้ยังอาจเป็นจุดเล็กๆ เป็นคนไม่กี่คนนะคะ แต่ต่อไปเราก็มีความหวังค่ะว่า พวกเขาเหล่านั้นเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เขาก็จะสามารถสืบสานสิ่งที่พ่อแม่พี่ป้าน้าอาสั่งสมขึ้นมาไว้ แล้วก็ก่อร่างสร้างตัวจนมันกลายเป็นวัฒนธรรมในชุมชน มันมีอยู่จริง แล้วก็ทำแล้วมีความสุข เขาก็คงจะสืบสานต่อจากเราไป ก็เลยเกิดเป็นกลุ่มก้อนที่ชัดเจน อย่างกลุ่มเชฟชุมชนก็สอนทำอาหารนะ ก็มีเพื่อนมารวมกลุ่ม หรือว่ากลุ่มปั่นจักรยานเที่ยวสวนมะพร้าว ก็นำสวนมะพร้าวของชาวบ้านนี่แหละนะคะ มาเป็นที่เที่ยว มีคนพี่สารโรจน์คอยพูดเล่าเรื่องราว ไปดูชาวสวนมะพร้าวก็ปอกมะพร้าวกระเทาะกะลาสับเปลือกมะพร้าว เป็นวิถีของเขา
และอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นผู้ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวชุมชนตะเคียนเตี้ยก็คือพี่สาโรธเจ้าของสวนป่าสาโรธกับแวว พลิกฟื้นสวนมะพร้าวรกร้างให้กลายเป็นสวนป่าที่อุดมสมบูรณ์มาร่วม 20 ปีจากการน้อมนำแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 9 จนกลายเป็นสวนป่าเพื่อการท่องเที่ยวของชุมชน พี่สาโรธคะอย่างที่สวนป่าแห่งนี้นะคะ
ครับ ครับ
พี่สาโรธได้มีการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มายังไงบ้างอะคะ
ครับสวนป่าแห่งนี้เนี่ยอายุของสวนป่าก็กว่า 20 ปีแล้วนะครับก็แสดงว่าเราได้เริ่มนำปรัชญาของพระองค์ท่านเนี่ยมาเริ่มต้นเมื่อ
ค่ะ
20 ปีที่แล้วนะครับ
อืม
เคยเป็นสวนมะพร้าว
ค่ะ
เราก็ใช้หลักการของในหลวงท่านคือดินน้ำป่ารักษาไว้
ค่ะ
เราก็เอาต้นไม้มาปลูกครับพอ 20 ปีผ่านไป จากสวนมะพร้าวธรรมดาก็กลายเป็นสวนผสมครับเป็นสวนป่านะ
อืม ค่ะ
ก็เลยได้ชื่อว่าบ้านสวนป่าครับ
เห็นบอกว่าที่สวนป่าแห่งนี้นะคะก็คือได้นำแนวคิดก็คือในเรื่องของป่า3อย่างประโยชน์4อย่างมาใช้ด้วย
ครับ ครับเพราะหลักการพระองค์ท่านสอนว่าให้รักษาดินน้ำป่าแล้วก็ปลูกป่า3อย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือป่าสำหรับพืชทานได้นะครับสำหรับไม้ใช้สอยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของประโยชน์ของความร่มเย็นนะครับก็จะได้ประโยชน์ของความร่มเย็นด้วย
อืมพืชทานได้ ค่ะ ค่ะ คือที่นี่มีลักษณะนั้นหมดเลย
มีความครบเลยครับ
ค่ะทั้งไม้
เพราะว่าเมื่อ ประมาณ20กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คือสวนมะพร้าวโล่งๆนะครับ
อืม
เราก็เริ่มเอาไม้ผล
ค่ะ
มาปลูกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มปลูกไม้ป่า
ค่ะ
พอ10กว่าปี20ปีผ่านไปมันกลายเป็นป่าเลยครับ
อืม
ตอนนี้ก็เลยมีความเป็นสภาพเป็นร่มเย็นพื้นที่ตรงนี้จะเย็นกว่าด้านนอกซึ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยกว่า
ค่ะ
2-3 องศาอยู่สบายเลยครับมัน
คือร่มรื่นมาก
ร่มรื่นมากเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกได้ว่าลมพัดผ่านตลอดเวลาเลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างสอบถามพี่สาโรจน์นะคะว่าเราเริ่มดำเนินการมาเมื่อ20ปีที่แล้วค่ะ
ครับ ค่ะ
สิ่งที่มัน ส่งผลมาถึงวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับทุกวันนี้นะครับเมื่อเราเริ่มต้นตรงนั้นนะครับเราก็ได้อยู่กับสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับแล้วก็มาถึงเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเกิดการท่องเที่ยวชุมชนนะครับเราก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับก็เราก็เปิดป่าเนี้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วย
อืม
ทุกคนมาก็จะพูดว่าโอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับอยากได้อย่างนี้จังนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่มาจนถึงทุกวันนี้ครับของพระองค์ท่าน
ค่ะ
ไปดูชาวสวนมะพร้าวก็ปอกมะพร้าวกระเทาะกะลาสับเปลือกมะพร้าวเป็นวิถีของเขา โดยปกติก็ไม่แทบไม่ต้อง สร้างอะไรเพิ่มเติมเลยเพียงแต่ใช้วิถีชีวิตดั้งเดิม หรือว่ากลุ่มปั่นจักรยานเที่ยวสวนมะพร้าว ก็นำสวนมะพร้าวของชาวบ้านนี่แหละนะคะมาเป็นที่เที่ยว มีคนพี่สารโรจน์คอยพูดเล่าเรื่องราว
กว่า 20 ปีที่พี่สาโรจน์มุ่งมั่นในการพลิกฟื้นผืนดินจนกลายเป็นสวนป่าที่ต้นไม้ทุกต้นและพืชพันธุ์ทุกชนิดมีประโยชน์และมีคุณค่าในตัวเองในฐานะสวนป่า3อย่างประโยชน์4อย่างไม้ที่กินได้ไม้เพื่อใช้สอยสร้างความอุดมสมบูรณ์รักษาความชุ่มชื้นสร้างระบบนิเวศที่ดีให้เกิดขึ้นในชุมชนจากการยึดมั่นในคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นึกถึงว่าต้นไม้มีชีวิตจิตใจเนาะตื่นเช้ามาเราก็ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเหมือนเราต้องกินข้าวทุกวัน เราก็จะปลูกพยายามปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกเราชอบกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นถ้าเราเหลือกิน เราก็แบ่งเพื่อน ได้ทำจิตใจเราก็เบิกบานปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกแล้วก็พยายามทำให้สำเร็จ
ถ้าเราคนเราในชีวิตนี้นะฮะได้ระลึกเสมอว่าการได้เปิดมาเป็นคนไทยได้พบพุทธศาสนาได้อยู่ใน ภายใต้พระบรมสัมภารของ รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 นี้นะครับถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดในการมีชีวิตอยู่ในบนผืนโลกนี้แล้วจะดูได้เลยครับว่าทุกคนนั้นหลั่งไหลเข้ามาในเมืองไทยขอให้ได้เข้ามาเมืองไทยขอให้นำมาพบเมืองไทยเพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยเราต้องภาคภูมิใจแล้วเราเลิกเสมอว่าไม่มีที่ใดในโลกนี้จะดีเสมอเหมือนประเทศไทยอีกแล้วครับ
คำว่าพอเพียง ความหมายอีกอย่างหนึ่ง มีความหมายกว้างออกไปอีก ไม่ได้หมายถึงการมีพอสำหรับใช้เองเท่านั้น แต่มีความหมายว่า พอมี พอกิน พอมีพอกินนี้ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง นอกจากนี้ในเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่า การปลูกป่าสามอย่าง แต่ให้ประโยชน์สี่อย่าง ซึ่งได้ไม้ผล ไม้สร้างบ้าน และไม้ฟืนนั้น สามารถใช้ประโยชน์ได้ถึงสี่อย่าง คือ นอกจากประโยชน์ในตัวเองตามชื่อแล้ว ยังสามารถให้ประโยชน์อันที่สี่ ซึ่งเป็นข้อสำคัญคือ สามารถช่วยอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธารด้วย และได้มีพระราชดำรัสเพิ่มเติมว่า การปลูกป่า ถ้าจะให้ราษฎรมีประโยชน์ให้เขาอยู่ได้ ให้ใช้วิธีปลูกไม้สามอย่าง แต่มีประโยชน์สี่อย่าง คือ ไม้ใช้สอย ไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจ โดยรองรับการชลประทาน ปลูกรับซับน้ำ และปลูกอุดช่วงไหลตามร่องห้วย โดยรับน้ำฝนอย่างเดียว ประโยชน์อย่างที่สี่ได้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นความจริงค่ะ ที่เราทำแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ชีวิตของตัวเอง อยู่กับครอบครัวอยู่กับ เพื่อนร่วมงานอยู่กับชาวบ้าน ได้อย่างมีความสุข และแถมทำเสร็จแล้วเนี่ย สามารถกระจายรายได้สร้างอาชีพเสริมเนาะให้กับคนในชุมชนแล้วก็ชาวบ้านก็จะ รู้สึกมีความสุขไปด้วยกับการที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชุมชน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตของพวกเรา
ต้องเรียนให้ทราบเลยครับว่าในตลอดชีวิต ของผมเนี่ยได้เกิดในรัชกาลของพระองค์ท่านได้น้อมนำคำสอนของพระองค์ท่านมาใช้ตลอดชีวิตนะครับมีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่านหลายครั้ง ก็เลยมีความภาคภูมิใจว่าชีวิตนี้เกิดมาไม่สูญเปล่านะครับทุกวันนี้อยู่แล้วก็ระลึกถึงพระองค์ท่านตลอดเวลาว่าเราได้อยู่ร่มเย็นเพราะเราได้นำคำสอนของท่านมาใช้เราได้อยู่สุขสบายนะครับเราก็อยู่อย่างพอเพียงทุกอย่างทำอย่างพอเพียงทำให้ชีวิตนี้สุขสบายมีความปลาบปลื้มใจและก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างยิ่งครับ
ชุมชนตะเคียนเตี้ยจึงถือเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่ พอกิน สร้างสิ่งต่างๆจากสิ่งที่คนในชุมชนมีอยู่ ต่อยอดจากวิถีชีวิตดั้งเดิม สร้างการเรียนรู้จากประสบการณ์ โดยการน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เรื่องความพอเพียงมาใช้สู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ สร้างความสุขให้แก่นักท่องเที่ยว และสร้างความยั่งยืนให้แก่คนในชุมชน ชุมชนตะเคียนเตี้ยได้พิสูจน์แล้วว่าการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นั้น สามารถทำให้ชุมชนอยู่ได้ และอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้รายการแสงแห่งปณิธานหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันสุธาวรรณ โอสถเจริญลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ